เพราะดูหน้าตาแต่ละคนมาไม่สนใจเลยกูเคลียร์เรื่องเงินคุณตามครับ ออกเลขท้าย2ตัวคือ
บ้างนะคะ แล้วก็ฟังตามเขาเลือกจังหวัดนครพนม เพราะจังหวัดนครพนมนั้น คนก็น่ารัก ท่านอยู่ที่กระทรวงข้าอยู่ที่กรุงเทพงั้น สิ่งที่พูดไปแล้ว
มันจะสะกดจิตลูกเราเนี่ยให้ถ้าเราของที่เหนือกว่าไปให้ลูกหลานเราเล่น ก็คือให้ลูกหลานเราเรียนรู้ว่าเราเป็นทาสของสิ่งนั้น แต่ถ้าเกิดเอาของที่ต่ำกว่าลูกหลานเราไปให้ลูกหลานเราเล่น ลูกหลานของเราก็รู้สึกว่า เขาเป็นเจ้านายของสิ่งนั้น ดังนั้นถ้าเกิดลูกเราใช้โทรศัพท์เก่งให้เล่นไปเลย แสดงว่าลูกเราเป็นเจ้านายใช่ไหมครับ แต่ถ้าใช้แล้วไม่เก่งก็อย่าเพิ่งให้เล่น รอจนลูกเราเนี่ยมีวิทยายุทธแก่กล้าก่อน ค่อยเอาโทรศัพท์ให้ลูกเราเล่น ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นเด็กต้องมีความสามารถในเทคโนโลยีใช่ไหมครับ แต่วัยไหนคือวัยที่จำเป็น
นะคะ เห็นเขาแต่งตัวยังไง เป็นคนยังไง เขาจะมีอาชีพอะไร เขาจะเป็นคนดี เป็นคนน่ารัก มีเพื่อนฝูงมากมาย มีงานที่ทำ มีชีวิตที่มีความสุข เป็นคนที่มีคนรัก
เนาะใจเย็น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 
กบปกติกระโดดได้ไหมคะ แล้วตัวนี้คิดว่าได้ไหมคะ
นั้น และเพื่อให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ด้านเด็กประถมวัยนี้ ในปีพุทธศักราช 2559
ศักยภาพผู้ปกครองเด็กที่รับบริการในศูนย์พัฒนาเด็ก โครงการศูนย์พัฒนาเด็กนครพนมโมเดล ขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปิดการอบรมในวันนี้ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมการอบรมทั้งสิ้น 440 คน และสำหรับวันนี้เป็นการจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ
ผมเรียนว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาคนมากนะครับ โดยเฉพาะเรามียุทธศาสตร์พัฒนา 5 ช่วงวัย ตั้งแต่วัยแรกเกิด นะครับไปเป็นวัยเด็กวัยรุ่น วัยทำงานและสูงอายุนะครับ ในกระบวนการที่ต้องดำเนินการคือต้องมีความต่อเนื่องในการพัฒนานะครับชีวิตทั้งหมดนะครับ โดยเชื่อว่า ในช่วงแรกเกิดนะครับถึง6 ขวบเนี่ย เด็กจะโตทางมันสมองเนี่ยประมาณ 80% การเล่านิทานยกตัวอย่างที่มันเห็นเนี่ยนะ ผมว่าจะช่วยให้เด็กนี่จำแม่น และต้องหากิจกรรมที่เป็นนิทานนะที่มันเป็นโปรแกรมที่สอนโดยมีวัตถุประสงค์นะครับในการแนะนำว่าตรงนี้ ทำแล้วได้อะไรนะครับครับก็วันนี้ผมคงแค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าถ้าพูดมากจะเป็นอาจารย์บรรยายไปแต่ว่าเอาประสบการณ์ตรงๆว่าผมนี่มาจากตรงนี้ริมน้ำโขงนะครับแล้วก็เดินไปโรงเรียนหนังสือ ชอบต่อสู้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็รับราชการมาได้พอสมควรเพราะว่ามันกระบวนการสร้างมาโดยธรรมชาตินะครับ ก็ขอยินดีกับทุกท่านที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ แล้วก็อยากสร้างให้ลูกหลานชาวนครพนมซึ่งอยู่ไกลโพ้นเนี่ยครับ เป็นคนดีคนเก่งคนกล้า ในอนาคตแล้วก็สามารถเป็นบุคลากรที่แข่งขันกับโลกได้มาจากพวกท่านซึ่งเป็นศูนย์เด็กเล็กก่อนวัยเรียนและก็ท่านก็เป็นบทบาทของบิดามารดาก็ขอให้ท่านได้ช่วยทำเพื่อ สร้างลูกหลานที่รุ่นใหม่ซึ่งทำได้นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกศูนย์นะครับสวัสดีครับ
เพื่อที่จะเป็นการนำร่องไปทั่วประเทศ
ก็เรียกว่าเรื่องของพัฒนาคนเนี่ยสำคัญมากนะครับรัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญ ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึง เรียกว่าช่วงวัยเลยนะครับ ซึ่งแรกเกิดเนี่ยเราก็ได้มีการ อนุมัติเงินช่วยเหลือ ให้กับครอบครัวแรกเกิดนะครับซึ่ง เป็นครอบครัวที่แตะเส้นความยากจนเนี่ย ครอบครัวละ600 บาทต่อคนนะครับ3 ปี นะครับนี่ก็เป็นเพื่อที่จะเป็นเรื่องของ ค่าอาหารค่าซื้อบริการต่างๆเพื่อให้เด็กเนี่ย ได้มีการเติบโตอย่างครบถ้วนนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเราลงทุนตรงนี้มันจะผลกลับมาวัน7 เท่าแล้วก็เชื่อมต่อในศูนย์เด็กเล็กเนี่ย ซึ่งมีทั่วประมาณ 20,000 กว่าศูนย์นะครับ และอยู่ในความดูแลของกระทรวงประมาณ 1,500 ศูนย์ ท้องถิ่นประมาณ 19,000 นะครับก็พยายามที่จะทำให้เกิดมาตรฐานของศูนย์ ตั้งแต่เรื่องเกี่ยวกับครูพี่เลี้ยง นะครับสถานที่ กระบวนการเลี้ยงดูเรื่องโภชนาการเนี่ยให้ถูกต้อง เพราะนี่เป็นเรื่องของการออกแบบที่มีความมีผลต่อเด็กมาก เรื่องกระตุ้น มันสมองอย่างไรถึงจะถูกต้องนะครับเพราะช่วงนี้โต 80% นะครับในการมีกระบวนการที่ กระตุ้นสมองมีอุปกรณ์การเล่นยังไงนะครับ เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของวินัย เรื่องของอาหารก็ทำให้วันนี้ก็มาเข้าโครงการเนี่ย อันนี้เป็นจังหวัดที่เข้าโครงการนี้นะครับก็เชื่อว่าทำให้เด็กที่เกิดขึ้นเนี่ย มีคุณภาพเป็นคนดีคนเก่งต่อไปอนาคตของประเทศครับ โอเค